สวัสดีค่ะ เริ่มต้นทริปใหม่ทริปนี้ของเราเป็นทริปขับรถเที่ยวค่ะ เราจะไปพังงาภูเก็ตกันด้วยป๊าป๊าขับรถนี่เราอยู่ในรถเราเห็นไหมนี่เราก็แบบโหข้าวของเยอะแยะเราไปเองไงขนของได้เยอะมากเลยไม่ได้ต้องนั่งเครื่องบินเพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็อาจจะมีโควิดอะไรอย่างนี้ด้วยเราขับรถก็ปลอดภัยกว่า แล้วก็เวลาเราไปที่นู่นนี่เราก็มีรถขับไปได้นะปกติไปไม่มีรถไงจะไปซื้อของก็ไม่ลำบาก
ป๊าป๊าชอบมันยืดหยุ่นดี
ใช่ป๊าบอก
จะออกกี่โมงก็ได้ค่ะ
ใช่ป๊าบอกว่าชอบ
แล้วขนของได้เยอะดูสิเต็มเลย
เยอะมากเลยเต็มหลังรถเราขนมาเยอะมากนี่ส้มเส้มนมอะไรเอามาเต็ม steam มากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะเห็นมืดๆอย่างนี้ไม่ใช่กลางคืนเป็นตอนเช้ามืดนะคะ ตอนแรกจะกะออกตี 4ด้วยแหละแต่ว่าไม่ไหวค่ะเพราะว่านอนกันน้อยมากเลย ก็เลยออกตี 5นะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปขับรถของเราไปภูเก็ตจะเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เด็กจิ๋วได้ทำการตื่นแล้วนะคะส่วนไข่มดก็ยังหลับปุ๋ยอยู่ กระปาง่วงไหมคะ ปาไม่ง่วงนะคะ
บ๊ายบายไปนอนแล้วค่ะ
อ๋อปาไม่บายบายปานอนไม่ได้ปาขับรถปาน่าจะง่วงมาก
ตอนนี้8:30
แถวเพชรบุรีแล้วนะคะตอนนี้ อีกตั้ง7 ชั่วโมง กว่า
อ่ะแล้วนี่เอาให้เขาดูของอย่างว่าของเราเยอะแค่ไหนเมื่อคืนนี้ที่ถ่ายอ่ะมันมืดใช่ไหม เนี่ยดูดิ
เยอะมากๆเด็กจิ๋วเอาที่ทักอันนี้มาด้วยค่ะ
ที่ถักโครเชต์ยังเอามาเลยอ่ะหมวกเอามาทุกใบที่มีหมวกทุกใบที่มีนะคะเอาของเล่นมาให้เด็กด้วย ตอนนี้นะคะเราน่าจะถึงประมาณประจวบแล้วค่ะระหว่างที่นั่งรถไปเราก็ดู
ประจวบพิธีขัน
ฮะ
ประจวบพิธีขัน
ประจวบคีรีขันธ์อันนี้มุกเหรอ
ครึ่งทางครึ่งทาง
<laughs> ลึงทางแล้วเหรอนี่
5 ชั่วโมงอะ
เราดูคลิปกันอยู่นะคะ คลิปอะไรคะเนี่ยคุณ คลิปเด็กจิ๋วนั่นเอง อ่ะเล่นเองดูเองซะงั้น สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แต่คลิปนี้ตลกนะใครยังไม่ดูดูด้วยนะคะคลิปงูอยู่ในรองเท้าแม่ดูไปก็ยังขำไป นี่ไงมันมีป้ายจังหวัดแล้วป้าถึงไหนแล้วนะคะเขียนว่าอะไร
ชุมพร
ฮะ อุ้ยเข้าสู่ชุมพรแล้วเหรอ
ชุมพร
โอ้โหเร็วเหมือนกันนะ
นี่เลยครึ่งทางมาแล้วค่ะ
ชุมพรละ เย่มาถึงชุมพรแล้วเย่ ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงกว่าแล้ว หิวแล้วยังคะ
หิวแล้วค่ะหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
หิวมากใช่ไหมแต่ก็เห็นกินนมกินหนมอะไรไปเยอะแยะเลยอ่ะเนี่ยขนมเนี่ยแกะออกมากินกันใหญ่เลยป้าก็กินอยู่เนี่ย
แต่หิวอยู่ดีค่ะ
หิวแล้วเหรอ
ค่ะ
ป้าหิวแล้วเหรอคะ
มาไม่หิวมากิน
แล้วจะกินอะไรกันดีอ่ะ
หนูหิว กิน
อดกินซาลาเปาหนมจีบนะคะป๊าป๊า
ทำไมคะ
เพราะว่าคนขายซาลาเปาไม่ใส่แมส
อ๋อ
แม่เลยไม่ซื้อ
คนขายไม่ใส่แมสก็เลยไม่ซื้อ
ใช่ เขาไม่ใส่แมสก็เลยซื้อหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งเจ้านี้ป้าน่าปิ้งร้อนๆน่ากินมาก แล้วก็
ใส่แมสไหมคะหมูปิ้ง
ได้ค่ะ แล้วก็เซเว่นในเซเว่นค่ะ นี่นะคะ มีพิซซ่าของพิมพ์แซนด์วิชของป้าแซนด์วิชของแม่ หมูปิ้งของป้าพิมพ์ ตอนนี้นะคะก็เห็นภูเขาสวยๆแล้วจริงๆเห็นมาพักหนึ่งแล้วแหละเข้าสู่จังหวัดพังงาแล้วนะคะ อีกประมาณ1 ชั่วโมงเท่านั้นเราก็จะถึงที่หมายโรงแรมคาลิม่าเขาหลักของเรานะคะ โอ้โหป้าบอกขับสบายๆเลยเหรอ
ขับไปเชียงใหม่ต่อยังได้เลย
โอ้ย
ไม่เอาหนาวไม่ได้เตรียมแจ็คเก็ตมาสักอันเลยค่ะ
อาเกียงุนอีกแล้ว ไม่ได้เตรียมแจ็คเก็ตกันหนาวมากินองุ่นอีกแล้ว ก็เมื่อเช้าเราออกจากบ้านตอน 5:30 นะคะ โอ้โหทางมันกระดึกกระดักเหมือนกันนะ ออก 5:30จะไปถึง 4 โมงเย็นก็เท่ากับว่าเราจะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงครึ่งนะทำเวลาได้ดีพอสมควรเพราะว่ามีการแวะพวก เซเว่นอะไรอย่างงี้ด้วยนะซื้อของกินอะไรกันนะคะ GPS ก็บอกแล้วว่าเราจะมาถึงประมาณ 4 โมงนั่นแหละก็ประมาณนี้ ตอนนี้หมดทางเขาที่หยิกไปหยิกมาแล้วนะคะ ก็ ตอนอยู่ในเขาเมื่อกี้น้องพิมก็ทนไม่ไหวแล้วก็จะอ้วกใช่ไหม เขาก็เลย ไปนั่งหน้ากับป๊าว่านั่งหน้าน่าจะดีกว่านั่งตรงนี้นะคะ ปรากฏว่าพอน้องพิมปีนไปนั่งเสร็จ ก็เป็นทางตรงพอดีเลย แย่แล้วอ่ะดูดิน่าสงสาร นี่แค่ประมาณ 40 นาทีถึงที่พักแล้วนะคะ น้องพิมพ์ถึงแล้วลูก ถึงที่พักแล้ว ยังคงสลบอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงคาลิม่าเขาหลักแล้ว เย้ นี่ เขาบอกว่า your destination is on the left ซ้ายมือนี้นะคะ นี่ค่ะ ถึงโรงแรมแล้วอุ้ยเหมือนคนเยอะเนาะดูดิ รถเยอะเลย <laughs> เมารถสภาพ ตอนนี้เราอยู่โรงแรมคาลิม่าเขาหลัก วันนี้เราจะพักเขาหลักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันอีก2 วันเราจะไปที่หมู่เกาะ similan เพราะว่า similan เนี่ยจะต้องมาขึ้นเรือที่แถวๆนี้ แถวพังงานี่ท่าเรือทับละมุ มันอยู่แถวๆนี้ก็พักที่นี่ก็จะสะดวก
เมื่อไหร่จะพ้นเขาเลี้ยวอะแม่
ฮะเลิกแล้วนี่ไงมาถึงโรงแรมแล้ว เขามีบ้านขนมปัง คริสต์มาสไง
เดี๋ยวคำจริง
ว้าว welcome drink ไม่เหมือนที่ไหนเลยค่ะ
อันนี้เป็นแผนที่ของคาลิม่าเขาหลักนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ล็อบบี้ ก็คือสระว่ายน้ำเขาก็จะใหญ่มากเลยเนี่ย ยาวมานี่เลย แล้วก็สระไฮไลท์จะอยู่ตรงริมทะเลตรงนี้ที่มันจะเป็นพื้นเป็นดาวอ่ะเขาเรียกว่าติดอะไรนะ fiber optic
อืมตาใหญ่ จังใช่
เป็นลูกดาวกลางคืนนี้จะแบบระยิบระยับเหมือนดวงดาวอะไรอย่างนี้ แล้วตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นทะเลใช่ไหม แล้วก็มีเหมือนกับว่ามันเป็นซอยเข้ามาน้ำแบบเป็นคลองเข้ามาเป็นทะเลอ่ะ แล้วก็สามารถแบบว่าพายเรือเล่นอันนี้ได้ด้วย แต่จะไปพายต้องถามเขาก่อนนะ
ว้าวดูเตียงดิ
ผู้ชมนะคะสรุปว่าการนั่ง รถเนี่ยค่ะจากกรุงเทพมาที่พังงาค่ะภูเก็ตนะคะดีกว่าเครื่องบินนะคะเพราะว่าเราได้เล่นรถไฟเหาะมาตลอดทางเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้เด็กจิ๋วจะอ้วกแล้ว ก็ห้องพักดีมากแต่เดี๋ยวเรามารีวิวเด็กจิ๋วขอสลบก่อนค่ะ
เอาแคมูลว่าไงนั่งเครื่องบินหรือขับรถมาเดียวกันฮะ
เห
อืม
นื่อยจริงๆมันนั่งมันก็โอเคอะแต่มันก็เหนื่อยนะรู้สึกเพลียๆถ้านั่งเครื่องบินมันจะไม่เพลียอะไรนะ
เหนื่อยอะไรไปไม่เห็นเหนื่อยเลย
เขาขับนะเขาเป็นคนขับไม่เหนื่อยหรอ
อืม
เราไม่รู้เหมือนกันนะขอโทษนะ
เอา
บ๊ายบาย